ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี ลูกค้านะติดตั้งโช้คนะครับ ก็พอมีสต็อกนิดหน่อยนะครับในร้านนะครับ อย่างละ 2-3 ชุดก็พอมีนะครับสำหรับรุ่นที่ขายดีนะครับ อันนี้ก็เป็น 916 นะครับ sub tank นะครับของ Ohlins sub tank ติดตั้งได้ NX 500 ก็ติดตั้งได้นะ CB 500X นะตรงรุ่นก็ติดตั้งได้ นะครับ ก็ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับซื้อตัวนี้ก็จบดีนะครับมีรับประกันด้วยนะครับ2 ปีจากโรงงานนะครับ สามารถปรับเซตได้นะครับ ขี่คนเดียวมีปี๊บนะครับขี่2คนนะครับก็อยู่ที่ การปรับเซตบางคนก็ถามนะครับถามว่าตัวไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยถ้าคุณอยากได้นุ่มๆเลยนะครับแนะนำนะติดตั้งตัวใน sub tank นะครับ สวยจบดีนะครับไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่มีน้ำหนักเยอะๆอันนี้ก็ต้องพึ่งสปริงทางเลือกนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะคือทาง Ohlins เอเชียเขาไม่ได้นำเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่าค่อยแก้ปัญหากันเป็นเคสๆไปนะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวแล้วกันนะเอาแบบสั้นๆเร็วๆนะครับ อันนี้ก็มีคนจองไว้นะครับ2ชุดนะครับจองกับผมไม่ต้องจองเยอะนะครับจองนิดหน่อยนะครับให้รู้ว่าเอาแน่ๆนะครับ เนี่ย916นะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่เคยดูคลิปผมแล้วก็น่าจะเคยเห็นเพราะมีคนเคยมาติดตั้งแล้วนะครับ NX 500นะครับใส่ 916 sub tank นะครับตำแหน่งติด sub tank ก็เหมือนกับ CB500x เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ